สวัสดีค่ะ PimMission นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูชีวิต 1 วันในอาบูดาบีของพิมปกติเวลาพิมเดินทางจากฝรั่งเศสไปกรุงเทพหรือกรุงเทพไปฝรั่งเศสพิมจะเลือกสายการบินที่มีการ
ค่ะ เศส
transit เครื่องหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ เพราะเป็นคนไม่ชอบนั่งเครื่องบินนานๆรอบนี้พิมเลือกเดินทางกับสายการบินเอทิฮัดนะคะ
รอบ
ซึ่งมีการเปลี่ยนเครื่องที่กรุงอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ
ส
ระหว่างรอเปลี่ยนเครื่องนะคะ พิมก็ออกมาพักที่โรงแรมค่ะ Marriott Al Fozan ไม่ไกลจากสนามบินนะคะ
อยู่
เดินทางสะดวกสบายค่ะ วันนี้ตื่นนอนมาก็เกือบ8โมงเช้าแล้วนะคะ ตื่นเองค่ะ แบบไม่มีนาฬิกาปกติเวลาพิมพ์ไม่มี plan จะทำอะไรพิมพ์ก็จะไม่ตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ เพราะอยากให้ร่างกายได้นอนพักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ อันนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งตัวเตรียมลงไปทานอาหารเช้าค่ะ
พิมพ์
ชอบอาหารเช้าของโรงแรมนี้นะคะ เพราะเขามีเมนูให้เลือกหลากหลายมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเมนูอาหารเช้าแบบนานาชาติก็ได้ค่ะ ในส่วนของเครื่องดื่มก็มีครบนะคะ
ค่ะ
ชากาแฟน้ำผลไม้ค่ะ และในแต่ละ
ค่ะ
station อาหารเขาก็จะมีเชฟคอยให้คำแนะนำและบอกข้อมูลอาหารสำหรับผู้ที่มีอาการแพ้อาหารค่ะ
เขา สำหรับ
มื้อเช้าวันนี้ของพิมพ์ก็เปิดด้วยข้าวโพดนึ่งนะคะข้าวเกรียบกุ้งราดน้ำพริกเผาค่ะ
ค่ะ
และกาแฟอเมริกาโน่เย็น1แก้วค่ะ วิวระหว่างทานอาหารก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
main course ของพิมพ์วันนี้เป็นข้าวต้มปลานะคะที่นี่เชฟเขาจะทำเสิร์ฟแบบจานต่อจานนะคะ
ค่ะ
เสิร์ฟให้แบบร้อนๆเลยค่ะ ดูสิคะปลาชิ้นใหญ่มากๆ แล้วก็สดมากด้วยค่ะอันนี้เป็นน้ำสับปะรดนะคะ
ค่ะ
เป็นแบบ 100%ส่วนใครที่ชอบทานอาหารเช้าแบบหวานนะคะ pastry ที่นี่ก็อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
ค่ะ เพ
อันนี้เป็น pain au chocolat หรือว่าขนมปังไส้ช็อกโกแลตนะคะ อีกอันเป็นขนมปังไส้ครีมคัสตาร์ดค่ะอร่อยมากทั้ง
ค่ะ
2 เมนูเลยค่ะ ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ พิมพ์ก็เดินไปซูเปอร์ที่อยู่ใกล้กับโรงแรมค่ะ ก็ต้องใส่หมวกกันแดดใส่แว่นกันแดดสักนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากจริงๆซูเปอร์อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมมากนะคะ
ค่ะ
พิมพ์ใช้เวลาเดินประมาณ 5 นาทีค่ะพิมพ์เป็นคนชอบเดินนะคะ
ค่ะ
ไปที่ไหนพิมพ์ก็จะเดินค่ะ เพราะว่าจะได้สำรวจบ้านเมืองของเขาด้วย อันนี้เป็นรถโรงเรียนนะคะของที่นี่ค่ะ สีเหลืองสดใสมาเลยนะคะ อากาศตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 42 องศานะคะ ร้อนเหมือนเดินในตู้อบเลยค่ะ ตึกที่นี่นะคะก็จะเป็นสไตล์อาราบิกประมาณนี้นี่เป็นตู้รับบริจาคของนะคะ
ค่ะ
เสื้อผ้าเครื่องใช้ที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เขาก็จะมีเขียนกำกับไว้ด้วยนะคะ
เขา
ว่าตู้นี้ใส่อะไรได้บ้าง และห้ามใส่อะไรลงไปบ้าง และพิมพ์ก็เดินมาถึงซูเปอร์แล้วค่ะ สปินนี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่พบได้ทั่วไปในเมืองอาบูดาบีนะคะ
ค่ะ
สาขานี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ เรียกได้ว่ามีสินค้าแทบจะทุกประเภทที่เราต้องการเลยค่ะ shelf ผลไม้ก็คือสดและน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ผักผลไม้ที่นี่เขาก็จะ import มาจากหลากหลายประเทศเลยนะคะเรียกได้ว่ามีหลากหลาย
ค่ะ
option ให้ผู้บริโภคได้เลือกสรรอย่างเต็มที่สำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
พิมพ์ก็มาตามหาน้ำมันใส่ผมตัวนี้ค่ะ มีเพื่อนแนะนำมาบอกว่าใช้ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาซื้อยาสีฟันเพิ่ม1หลอดนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหมดพอดีเลยค่ะเดินผ่านโซนขนมกรุบกรอบนะคะ
ค่ะ
ก็มีความอยากทานมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เจ็บคออยู่เลยห้ามใจตัวเองไม่ให้หยิบไว้ก่อนค่ะ
เลยนะคะ
เดินไปเดินมานะคะ ก็มาเจอ overnight oat ค่ะ แบบสำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้มีผสมโปรตีนด้วยหน้าซองเขียนไว้ว่ามีโปรตีน
ด้วย
21 กรัมเลยนะคะพิมพ์เลยหยิบเอามาลองดูค่ะ
ค่ะ
ไว้ถ้าอร่อยจะมารีวิวนะคะ เสร็จแล้วพิมพ์ก็มาเลือกนมพืชค่ะมีหลากหลายยี่ห้อมากๆเลย
ค่ะ
สะดุดตากับชื่อยี่ห้อนี้ค่ะ Root
ถูกใจชื่อยี่ห้อนะคะ ก็เลยจัดมาเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นน้ำตาลหล่อฮังก้วยนะคะ อันนี้เพื่อนฝากซื้อค่ะ จะพาทุกคนมาดูไข่ไก่ที่นี่นะคะ ไข่ไก่ที่นี่มี2สีนะ ก็จะมีสีขาวแบบนี้นะคะ
นะ
อันนี้เป็นไข่ไก่จริง ๆนะคะ ทุกคนไม่ใช่ไข่เป็ด ส่วนไข่ไก่สีปกติแบบบ้านเราก็มีนะคะส่วนอันนี้เป็นน้ำมะพร้าวนะคะ
นะ ค่ะ
สีเขียวนี้มาจากเวียดนามกล่องสีฟ้าผลิตจากประเทศศรีลังกา
ส่วนค่ะ
เลือกสีเขียวนะ
ค่ะ
เพราะเคยกินสีฟ้าแล้วมันหวานเกินไปค่ะซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เดินกลับโรงแรมกันโรงแรมอยู่ไม่ไกลจริงๆนะทุกคนเห็นไหมแค่นี้เองพอกลับมาถึงโรงแรมนะคะ
ค่ะ ไกล พอ
พิมก็มีความอยากเล่นน้ำค่ะทุกคนอยากลงสระนะคะ
อยาก
เพราะว่าเดินมาร้อนมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ก็เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาทำผมเสร็จแล้วก็มาทาครีมกันแดดกัน
ค่ะ
ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ
ค่ะ
ปกติพิมก็จะทาครีมกันแดดแบบจัดเต็มแบบนี้ค่ะ ขาวๆไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะซึมเข้าผิวไปเองค่ะ ถ้าพิมไม่ทาแน่น
ค่ะ
ๆ แบบนี้นะคะ รับรองได้เลยว่าหลังจากว่ายน้ำเสร็จจะเป็นรอยหน้ากากดำน้ำเลยค่ะทุกคนเรียกได้ว่าเป็นการทากันแดดแบบเห็นผลแบบจริงใจนะคะ
น่า เรียก
ทุกคนแบบนี้ และนี่ก็คือสระว่ายน้ำของโรงแรมนี้ค่ะ น่าลงเล่นน้ำมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน ลงมาถึงสระว่ายน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบๆสระเขาก็จะมีเตียงอาบแดดตั้งอยู่นะคะ เราก็สามารถเลือกนั่งได้เลยค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีบริการให้ผ้าขนหนูผืนใหญ่
ค่ะ
และมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอดเวลาค่ะ มีบาร์เครื่องดื่มและอาหารให้บริการด้วยนะคะก่อนลงเล่นน้ำทุกครั้งพิมพ์ก็จะดื่มน้ำเปล่าเพื่อให้เด็ดร่างกายค่ะ
ก่อน
แล้วก็ฉีดสเปรย์กันฝ้าให้แว่นดำน้ำค่ะพร้อมลงสระแล้วก็ใส่ฟินค่ะทุกคน
ค่ะ
อันนี้เป็นซิลิโคนฟินแบบสั้นของ
อัน
Motionoff นะคะเบาสบายเท้ามากๆเลยค่ะ
ใส่แล้ว
เหมาะกับการฝึกในสระว่ายน้ำนะคะ วันนี้เราก็จะมาฝึก
วัน
dynamic ในสระว่ายน้ำนี้นะคะ ความยาวสระประมาณ 50 เมตร พอเล่นน้ำเสร็จก็ถึงเวลาอาหารเย็นพอดีนะคะ
ค่ะ
วันนี้พิมพ์ก็จะมาทานอาหารเย็นที่
ค่ะ
Exclusive Lounge ของ Marriott นะคะ ที่ Lounge นี้ในช่วงเวลา
ค่ะ ใน
6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มของทุกวันนะก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มให้บริการสำหรับ
ค่ะ
Member Marriott ตั้งแต่ Platinum ขึ้นไปให้ทานได้ฟรีเลยค่ะเครื่องดื่มก็จะมีประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
สามารถเติมได้ไม่อั้นเลยค่ะ มาถึงพิมพ์ก็หยิบน้ำอัดลมก่อนเลยค่ะทุกคนก็น้ำองุ่นขาวชาโดเน่ปี
แล้ว
2021 นะคะปกติพิมพ์ก็จะเป็นคนที่ทำงานไปดื่มไปหรือว่าทานอาหารไปนะคะ
ค่ะ
ทุกคนชอบทำแบบนี้ก็เพราะว่าเป็นคนที่ทานอาหารเร็วมากๆนะคะบอกว่าให้ฝึกทานอาหารให้ช้าลงค่ะ
ที่ คุณหมอ
แต่ว่าทำไม่เคยได้เลยต้องหาอะไรมาทำพร้อมกันนะคะ
ก็เลย
เพื่อเป็นการขัดเวลาค่ะวันนี้
ค่ะ
starter ของพิมพ์ก็คือเป็นซุปมะเขือเทศนะคะ อร่อยมากและนี่ก็คืออาหารจานหลักค่ะ
และ
สลัดกับไก่ทอดค่ะ และก็ปิดจบด้วยของหวานและผลไม้ค่ะและนี่ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
One Day with me กับพิมพ์ที่ช่อง PimMission ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว
แล้ว
สวัสดีค่ะ